ส่องโอกาสทีมชาติวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย จะเอาชนะทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติโปแลนด์ได้หรือไม่ หรือจะถูกตบยับนั่งพับเพียบยอมแพ้ในการแข่งขันศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีกหรือ vnl สองพันยี่สิบห้า ในสนามแรกที่จะพบกับทีมชาติโปแลนด์ โดยจะแข่งขันกันที่สนามกีฬาแห่งชาติกรุงปักกิ่งประเทศจีน วันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกาตามเวลาประเทศไทยสวัสดีครับ คุณผู้ชมอยู่กับช่องข้างสนามนะครับ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ กับการแข่งขัน vnl หรือ Nation League สองพันยี่สิบห้า โดยจะมีการแข่งขันกัน สาม สัปดาห์ แบ่งเป็นแข่งขันกัน สาม สนาม โดยแข่งขันกันสนามละ สาม กลุ่ม โดยสนามแรกทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่มที่ สาม ร่วมกับทีมชาติโปแลนด์ เบลเยียม ตุรกี และฝรั่งเศสนะครับ โดยจะเริ่มระเบิดเปิดฟลอร์การแข่งขันแมตช์แรกในวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งทีมนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่อยู่ในอันดับที่ สิบสาม ของโลก จะพบกับทีมชาติโปแลนด์ที่อยู่ในอันดับ หก ของโลกนะครับ สำหรับทีมชาติโปแลนด์ในการแข่งขัน vnl สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา สามารถคว้าอันดับ สาม มาครอบครองได้สำเร็จด้วยการตบเอาชนะทีมชาติบราซิลไป สามต่อสอง เซตในการชิงที่ สาม นะครับโดยมีผู้เล่นที่น่าจับตามองคือตัวตบหัวเสาที่เป็นตัวหลักของทีมอย่างมาติน่าลูคาซิกที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เซนติเมตร และเชอร์นิสกาที่สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตร รวมไปถึงตำแหน่งบีหลังที่ตบแรงและตบคมอย่างแมคคาเลนาสไตเชียกที่สูงถึง สองร้อยสาม เซนติเมตร และมีมิดเดิลบล็อกหรือบล็อกกลางที่สูงใหญ่บล็อกแน่นอย่างแอกเนสกาคอร์เนลักที่สูง สองร้อย เซนติเมตร และแมคคาเลนายูซิกที่สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรนะครับเรียกได้ว่าถ้ามองเฉพาะส่วนสูงของทีมชาติโปแลนด์นั้น ทีมชาติไทยของเราเป็นรองแบบสุดกู่เลยทีเดียว โดยเฉพาะการเจอกันใน vnl สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ทีมชาติโปแลนด์นั้นตบเอาชนะทีมชาติไทยไปแบบขาดลอย สามต่อศูนย์ เซตนะครับ แต่คุณผู้ชมทุกท่านครับ ลูกกลมๆก็มีลมอยู่ข้างใน อะไรก็เกิดขึ้นได้ ใช่ว่าทีมชาติไทยของเราไม่เคยจะเอาชนะทีมชาติโปแลนด์ได้เสมอไหร่ละครับ เพราะทีมชาติไทยของเรานั้นเคยพลิกตบเอาชนะทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติโปแลนด์ไปได้ สามต่อสอง เซตในการแข่งขันรอบคัดเลือกโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาถึงถิ่นโปแลนด์แดนทุ่งนากันเลยทีเดียวนะครับ โดยในเกมนั้นผู้ทำคะแนนสูงสุดของไทยเราก็คือเพียวอัชรพรคงยศที่ทำไปได้ ยี่สิบสอง คะแนน รองลงมาก็คือวิภาวีสีทองที่ทำไป สิบเจ็ด คะแนนแต่ในการที่จะเจอกันในครั้งนี้นั้นก็ถือว่าเป็นงานหินดินเหนียวกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะด้วยการที่โปแลนด์มีผู้เล่นบล็อกกลางที่สูงใหญ่คล้ายกำแพงยักษ์และมีการตีหัวเสาที่รุนแรง มีการยกบอลเซตให้สูงแล้วใช้ตัวตีหัวเสาและตัวตีตรงข้ามหัวเสาที่สูงใหญ่ตีบอลให้สูงกว่าบล็อกของทีมชาติไทยเรา ซึ่งเป็นผลให้ทีมชาติไทยแพ้โปแลนด์ไปอย่างขาดลอย ศูนย์ต่อสาม เซตในการแข่งขัน vnl สอง พันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับแต่แอดก็เชื่อเหลือเกินว่าโค้ชอ๊อดและทีมงานน่าจะมองเห็นจุดนี้และเตรียมวิธีการรับมือเอาไว้แล้วละครับโดยจะต้องใช้วิธีที่ทีมชาติไทยของเราถนัดและมี skill การเล่นที่โค้ชอ๊อดเคยทำให้ประสบผลสำเร็จมาแล้วในอดีตก็คือลูกสูตรที่หลากหลายมีความคล่องตัวในการเล่นมีผู้เล่นที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนฝีมือใกล้เคียงทัดเทียมกันมาลงเล่นเพื่อให้คู่แข่งจับทางได้ยากนะครับซึ่งวันนี้เราจะพามาดู ห้า เหตุผลที่จะทำให้ทีมชาติไทยของเราสามารถพลิกเอาชนะทีมแกร่งรูปร่างสูงใหญ่อย่างทีมชาติโปแลนด์ได้นะครับซึ่งเหตุผลแรกที่จะทำให้ทีมชาติไทยเราเอาชนะทีมชาติโปแลนด์ได้ก็คือต้องเล่นด้วยลูกสูตรที่หลากหลายใช้ผู้เล่นที่มีความคล่องแคล่วว่องไวและเข้าใจในบอลสูตรได้เป็นอย่างดีซึ่งครั้งหนึ่งเคยมีนักวอลเลย์บอลหญิงไทยออกมาเปิดเผยว่าทีมชาติไทยของเรานั้นมีการใช้แผนการเล่นเป็นร้อยๆแผนหรือร้อยสูตรกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งมองแล้วน่าจะเหมาะสมกับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยมากที่สุดเพราะนักวอลเลย์บอลหญิงไทยนั้นมีรูปร่างที่ไม่สูงมากหากไปใช้บอลโครงสร้างเหมือนกับทีมชาติในแถบยุโรปหรืออเมริกาทีมชาติไทยของเราก็คงมีโอกาสที่จะแพ้มากกว่าชนะอย่างแน่นอนนะครับส่วนเหตุผลที่สองที่จะทำให้ทีมชาติไทยของเราชนะได้และเป็นจุดเด่นของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอีกหนึ่งจุดที่ทีมชาติอื่นกลัวที่สุดก็คือเซตเตอร์หรือมือเซตนั่นเองครับด้วยมือเซตของเรานี่แหละครับที่จะทำให้ชนะโปแลนด์ได้เพราะมือเซตของทีมชาติไทยเราเปรียบเสมือนมันสมองของทีมสามารถเซตไปทุกตำแหน่งการตีบอลได้อย่างหลากหลายและแม่นยำซึ่งก็ดูได้จากการที่ชาติอื่นที่มีรูปร่างสูงใหญ่นั้นพยายามเล่นงานทีมชาติไทยของเราตั้งแต่การเสิร์ฟหนักให้เรารับบอลแรกไม่เข้าจุดเพราะถ้าบอลแรกดีเข้ามือตัวเซตของเราแล้วแล้วก็แผนการเล่นของทีมชาติไทยของเราที่ได้เตรียมกันไว้ก็จะทำงานและสร้างอันตรายให้กับทีมชาติอื่นในทันทีนะครับเหตุผลที่สามที่จะทำให้ทีมชาติไทยเราชนะได้ก็คือประสบการณ์ของนักวอลเลย์บอลตัวหลักที่เล่นทีมชาติร่วมกันมานานหลายปีอย่างเพียวอัชรพรคงยศบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีบีมพิมพิชยากกรำโมเมธนชาสุขสดแนนทัดดาวนึกแจ้งเตยหัตถยาบำรุงสุขปิยนุชแป้นน้อยและพรพันธ์เกิดปราดนะครับซึ่งนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเราเล่นด้วยกันมานานหลายปีเรียกได้ว่ามองตาก็รู้ใจยักไหล่ก็รู้จังหวะพอเรียกพี่คะก็จัดเข้าสูตรให้เลยทีเดียวนะครับและด้วยประสบการณ์ในทีมชาติและทีมสโมสรในต่างแดนรวมถึงการเล่นร่วมกันมาอย่างยาวนานหลายปีนี่แหละครับที่แอดมองว่าจะเป็นตัวแปรสำคัญในการพลิกเอาชนะทีมชาติโปแลนด์ได้นะครับสำหรับเหตุผลข้อที่สี่ที่จะทำให้ทีมชาติไทยเราเอาชนะได้แอดมองว่าก็คือฝีมือของโค้ชอ๊อดและทีมงานซึ่งถ้าพูดกันถึงโค้ชที่เคยปลุกกระแสวอลเลย์บอลทีมชาติไทยและสามารถสร้างตำนานเจ็ดเซียนให้โด่งดังกระหึ่มไปทั่วโลกได้คงหนีไม่พ้นโค้ชอ๊อดที่เคยสร้างผลงานอันเอกอุไว้ให้กับทีมชาติวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในอดีตผ่านมานะครับจนทำให้ทีมชาติไทยของเราติดลมบนโบยบินโลดแล่นอยู่ในรายการ vnl มานานหลายปีเลยทีเดียวนะครับสามารถสร้างความสุขความสมหวังให้กับแฟนๆวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยได้อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มเอมกันทั่วหน้า และด้วยเหตุนี้เองที่ทีมชาติไทยได้โค้ชอ๊อดกลับมาช่วยทีมอีกครั้งทำให้แอดมองว่านี่คือเหตุผลหลักที่จะช่วยให้ทีมชาติไทยของเราเอาชนะโปแลนด์ได้นะครับและเหตุผลข้อที่ ห้า ข้อสุดท้ายที่จะทำให้ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเราเอาชนะโปแลนด์ได้ ก็คือกำลังแรงใจของพี่น้องชาวไทยที่จะช่วยเชียร์ทีมชาติไทยของเรา รวมไปถึงส่งกำลังใจไปให้ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ให้พวกเธอได้รับรู้ว่ามีคนรักและเอาใจช่วยให้นักตบสาวไทยเฉิดฉายและเอาชนะคู่แข่งได้ในการแข่งขัน vnl สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้เรามาช่วยกันส่งกำลังแรงใจและส่งเสียงเชียร์ให้กับนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรากันนะครับ นี่ก็เป็น ห้า เหตุผลที่แอดมองว่าจะมีโอกาสเอาชนะโปแลนด์ได้ ถึงแม้ว่าโอกาสที่ไทยจะชนะนั้นอาจจะมีไม่มาก แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เพราะลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างใน อะไรก็เกิดขึ้นได้ หากเรามีการเตรียมตัวที่ดี มีการวางแผนที่รัดกุม รวมไปถึงนักกีฬามีความมุ่งมั่นตั้งใจ ดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจให้พร้อม แอดเชื่อว่าเราก็มีโอกาสที่จะล้มทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติโปแลนด์ได้นะครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นเป็นประการใด คิดว่า ห้า เหตุผลที่แอดยกมานี้ถูกต้องหรือไม่ หรือไม่ถูกใจท่าน สามารถคอมเมนต์แนะนำติชมเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ หรือคุณผู้ชมคิดว่าทีมชาติไทยเรานั้นจะมีโอกาสเอาชนะทีมชาติโปแลนด์ได้มากน้อยเพียงใด ก็แนะนำกันมาได้นะฮะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องข้างสนาม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมนะครับ